มาครับอย่าท้ออย่าห่ออย่าเหี่ยวครับสำหรับศึกฟุตบอลเมื่อคืนครับต้องบอกว่าโอ้โหโคตรมันครับและต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับในทางด้านของเชลซีนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ถูกตีเสมอและสุดท้ายครับก็โดนนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าโอ้โหผิดฟอร์มจริงๆรวมถึงในทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับแม้ว่าวันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลก็ไม่ได้มากไม่ได้ไม่อะไรครับแต่ยังจัดมาฝากสองคู่ครับและในค่ำคืนที่ผ่านมาในโกดังฟุตบอลของเรายังคงรั่นยังคงจังหนับเต็มกระบุงกันครับสำหรับวันนี้หยิบยกในทางด้านของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาฝากสองคู่ครับคู่แรกออกสตาร์ทตั้งแต่ตีสองสามสิบนาทีครับเป็นในทางด้านของไบรตันอันดับสิบครับเปิดบ้านรับการมาเยือนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับอันดับที่สิบสองครับและต้องบอกได้เลยว่าผลงานในการเคยเจอกันมาวันที่สี่เดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่ครับเป็นในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดที่จบเสมอกับในทางด้านของไบรตันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับย้อนกลับไปวันที่เจ็ดเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบสามไบรตันชนะในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดมาสองประตูต่อหนึ่งครับด้วยสภาพทีมฟาร์มพร้อมวันนี้ห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาสำหรับในทางด้านของไบรตันครับต้องบอกว่าหลุดแพ้ไปถึงสองเกมและก็เสมอไปสามเกมกันเลยทีเดียวสำหรับไบรตันผลงานเริ่มกระตุกครับส่วนในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับต้องบอกห้านัดหลังสุดทุกรายการครับพวกเขาครับต้องบอกได้เลยครับว่าเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนอกนั้นแพ้ทั้งหมดสี่เกมครับและต้องบอกไบรตันวันนี้ครับอาจจะอยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับและก็ต้องบอกว่าสำหรับในทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดจะอยู่ในรูปเกม สี่ สาม สาม โดยการคาดการณ์ครับวันนี้ครับต้องบอกว่าฟอร์มในทางด้านของไบรตันเนี่ยนะฮะรู้สึกว่ากระตุกหรือฝืดไปหน่อยแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้จะสนุกสุดมันคู่นี้เนี่ยถ้าถามว่าเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ไม่เดิน press เจอเกมรุกไบรตันเพราะฉะนั้นครับเอาง่ายๆเลยครับให้ไปมองที่เพดานบนเต็มเวลาหรือไม่ก็ไปอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างเช่นไบรตันครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าเต็มกระบุงนะฮะและเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปกันหน่อยครับสำหรับคู่ที่สองครับเวลาตีสามสามอ่าสิบห้านาทีเวลาตีสามสิบห้านาทีนะครับอาร์เซนอลอันดับสี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับอันดับที่สิบเก้าครับและต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องของเรทไม่ต้องพูดถึงอาร์เซนอลอาจจะเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงสักหน่อยนะฮะผลงานในการเคยเจอกันมาครับต้องบอกว่าย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด ครับอาร์เซนอลชนะอิปสวิชครับสามประตูต่อศูนย์ในลีกครับแต่สำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เซนอลต้องบอกว่าเก็บชัยชนะมาถึงสามเกมและก็หลุดเสมอไปสองเกมส่วนในทางด้านของอิปสวิชทาวน์ครับต้องบอกว่าพวกเขาหลุดแพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดแพ้ให้กับนิวคาสเซิลสี่ประตูต่อศูนย์ครับและก็ชนะนิวคาสเซิลมาก่อนหน้านั้นสองประตูต่อหนึ่งเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยทัพในทางด้านของอาร์เซนอลจะไม่มีในทางด้านของบัวโยซาก้าครับแต่ยังมีในทางด้านของดีเคนไลท์โทมัสปาเต นะครับแล้วก็ไคฮาแวร์ตกาเบรียลมาเตเลลี่นะฮะส่วนในทางด้านของอิสวิปทาวจะอยู่ในรูปเกม สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันเอาเป็นว่าฟอร์มวันนี้นะผมยังคงมองว่ามิเกลอาร์เตต้ายังคงจัดทัพแบบนี้ครับและหวังเชือดในทางด้านของอิสวิปครับเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลวันนี้ในบ้านไปแบบจุกๆครับอยู่ที่อาร์เซนอลครับและใครที่ยังไม่ได้เดินทางมาอยู่กับผมในโกดังครับต้องบอกว่าไปที่หน้าช่องหรือไม่ก็คอมเมนต์ครับหรือไม่ก็ท้ายคลิปมี คิว อาร์ Code ขึ้นไว้ให้มาครับพี่ๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โกดังและจะบอกว่าจังหนับเต็มกระบุงวันนี้ขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆแล้วกันครับสวัสดีครับ